สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกผักชีนะคะ ปลูกผักชีในกระถางนะคะ เอาไว้เก็บกินในครัวเรือนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมนะคะ ปลูกเอาไว้เลยค่ะ วันนี้ยายปังก็จะพาไปปลูกแบบวิธีง่ายๆ แล้วผักชีของเราก็งอกขึ้นทุกเมล็ดด้วยนะคะ เราจะไปดูวิธีการทำเลยค่ะยายปังก็เตรียมกระถางเอาไว้แล้วค่ะ กระถางนะคะเราจะใช้แบบไหนก็ได้ที่เราหาได้ง่ายๆ ที่เรามีอยู่เนาะจะเป็นมีรูระบายน้ำได้ดีค่ะ ส่วนดินนะคะยายปังก็จะใช้ดินถุงนะคะ ที่เราหาได้ง่าย ๆค่ะ แล้วก็จะมีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่เราเก็บเอาไว้นะคะตากแดดให้แห้งก่อนยายปังก็จะใช้ฟางรองก้นกระถาง ถ้าเกิดเราไม่ใช้ฟางใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางก็ได้ค่ะ จะทำให้ดินของเราชุ่มชื้นระบายน้ำได้ดีค่ะดินนะคะยายปังก็จะใช้ดินถุงนะ เราจะเทออกก่อน จะเป็นดินก้ามปูนะคะ ที่ยายปังใช้เปลือกไข่นะคะ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะอันนี้ยายปังก็เก็บไว้ประมาณ 20 ฟองได้นะคะ ก็บดให้ละเอียด บี้ๆไปเลยนะคะเราก็มาผสมนะดินถุงนะคะก็มีพวกปุ๋ยอยู่แล้วนะที่เขาหมักเอาไว้อะค่ะ เป็นดินก้ามปูเปลือกไข่ของเราก็จะมีแคลเซียม มีธาตุอาหาร มีง่ายที่ยายปานใช้ผสมปลูกเนาะใส่ไปเลยค่ะปลูกแล้วปลูกอีกนะคะ ปลูกผักชีนะคะ เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ เราจะได้เก็บกินเรื่อยๆ เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ มือใหม่ก็ปลูกได้นะคะ ผักชีในกระถางเนี่ยค่ะยายปานก็ปลูกหลายครั้ง ดูผักชีนะคะ ยายปานจะไม่กระเทาะเมล็ด นะคะแล้วก็ จะไม่บ่ม จะไม่แช่น้ำอะค่ะ เราก็จะใช้โรยเลย โรยห่างโรยถี่แล้วแต่เราเนาะ ยายปานก็จะโรยเต็มกระถางเลย ยายปางก็จะใช้ดิน ที่เราเหลือจากถุงอะค่ะ เอากบหน้านิดนึง กบบางๆนะคะ ที่ยายปานเคยทำเนาะ ที่เราไม่ใช้ดินกบอะเราก็เอามือทิ่มๆ เอานิ้วมืออะค่ะทิ่มเป็นรูแล้วเราก็ใช้เมล็ดหยอดลงไป ในหลุม เราก็เขี่ยดินกบ วิธี นั้นก็ง่ายดีนะคะ แบบนี้ถ้าเรามีดินอยู่เราก็เอาโรยได้เลย อันนี้ก็งอกเหมือนกัน นะคะ อย่าให้เห็นเมล็ดผักชี อย่าให้ดินที่เราเอาโรยหน้าเนี่ยค่ะอย่าให้หนามาก ให้ บางๆหน่อยเนาะ ไม่ให้เห็นเมล็ดผักชีอะค่ะ ปลูกง่าย เพาะง่าย นะคะเสร็จแล้ว ฟางคลุมแบบนี้นะคะ เราใช้กาบมะพร้าวสับ ชิ้นเล็กๆนะคะ เราใส่ก็ได้ค่ะหรือไม่ใส่ก็ได้ ใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยค่ะ เพาะง่ายมากเลยนะคะมือใหม่ก็เพาะได้ค่ะปลูกได้เหมือนกัน ลองทำดูนะคะเป็นวิธีง่ายๆค่ะก็ลองเพาะเมล็ดผักชีดูนะคะเราจะปลูกผักในกระถางนะคะหมุนเวียน กันไปเนาะพอกระถางนี้โตแล้วก็หว่านเมล็ดต่อได้เลยเราจะได้มีผักของเราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ลองทำดูนะคะต้นหอมผักชีนี้เป็นผักที่จำเป็นในครัวเรือนเหมือนกันค่ะ เราก็ปลูกใส่กระถางเอาไว้เก็บกินได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ